วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนุกเปิดกล่องสมบัติที่ได้จากการตีบอสเอ่อ field boss ที่ชื่อว่าสเตลเลียค่ะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กล่องนะคะ อันนี้นุกนับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ประดับจากกล่องพวกนี้กี่อัน ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ค่ะเซิร์ฟไต้หวันก็คือมี Field Boss Season เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับของ Global ตรงที่ Field Boss Season ของไต้หวันเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่บอสแค่ตัวเดียว อย่างตอนนี้ค่ะมันโฟกัสมาที่บอสตัวที่ห้า สเตลเลีย ของที่จะได้ทุกอย่างค่ะก็คือจะเกี่ยวข้องกับบอสตัวนี้หมดเลย แล้วมันก็มีของเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ เนี่ยที่เป็นหนึ่งดาว สองดาว สามดาว พวกนี้ค่ะเหมือนมันเป็นเศษๆของลูกแก้ว อันนี้สามารถเอาไป craft เพื่อทำเครื่องประดับที่ได้จากบอสตัวนี้ได้ แต่ว่ามันจะใช้ได้ในช่วงเวลาของ Field Boss Season นี้เท่านั้นนะคะ พอจบซีซั่นแล้วของพวกนี้ก็คือจะไม่มีประโยชน์อีกแล้ว นุกก็เลยต้องรีบมาเปิดกล่องสมบัตินะคะ เพื่อที่จะเอาของในกล่องอะค่ะ มาใช้ในการ craft ทำเครื่องประดับต่อไปนะ ให้ทุกคนดูว่าตรงเนี้ยค่ะ มันมีบอสอยู่สองตัว จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามันแบ่งเลเวลความยากนะคะ เป็นตัวธรรมดากับตัวยาก พอมันเป็น Field Boss Season ของ สเตลเลียค่ะ มันก็ทำให้ สเตลเลียทุกตัวค่ะ กลายเป็นตัวยากหมดเลย และอันนี้คือของที่เรามีสิทธิ์จะ drop ได้จากการตีบอสตัวนี้นะคะ มันจะแตกต่างจากแบบบอสที่เป็นตัวปกติอะค่ะทุกคน แล้วก็เนี่ยให้เห็นว่ามันจะมีของพิเศษที่มันจะมีแค่ในช่วง Field Boss Season เท่านั้น พวกเส้นด้าย พวกเอ่อของในการทำอาหาร เศษลูกแก้วที่เอาไว้ใช้ craft เครื่องประดับนะคะ แล้วก็มี costume ด้วย สามารถ drop ได้ แต่ว่านุกไม่เคย drop ได้เลยนะ ของในกล่องสมบัติก็ต่างกันเหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนดูนี่อันนี้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเวลาปกติที่เราตี Field Boss นะคะ จะมีแค่นี้เลย ในเซิร์ฟไต้หวันนะคะ มันแบ่งบอสตัวหนึ่งอ่ะ เป็นตัวยากกับตัวธรรมดาตั้งนานแล้ว กล่องสมบัติที่นุกได้จากการตีบอสตัวยากตั้งแต่สมัยนู้นนะคะ ที่นุกเก็บสะสมมา มันก็เปลี่ยนให้มาเป็นของ Field Boss season นี้หมดเลย ถือว่าโชคดีมากที่เก็บสะสมไว้นะคะ ตอนแรกกะจะทำคลิปเปิดกล่องของ Field Boss ทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ว่าพอมันมี Field Boss Season มา เราก็รู้สึกว่าเออเราควรจะเก็บมันไว้ก่อน เดี๋ยวดูเปรียบเทียบระหว่างสองกล่องนะคะ กล่องที่ได้จากการตีบอสตัวปกติ กับอีกกล่องหนึ่งที่ได้จากการตีบอสที่เป็นตัวพิเศษนะคะ อันนี้คือกล่องที่ได้จากการตี Field Boss ตัวธรรมดานะคะ ก็คือไม่ได้มีของพิเศษอะไร ส่วนอันเนี้ยปกติแล้วมันต้องหน้าตาเหมือนกันกับกล่องเมื่อกี้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะ มันมี Field Boss Season ใช่ไหม มันก็เลยเพิ่มของพิเศษเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเลยนะคะ มาดูว่าจะได้แหวนทั้งหมดกี่อันนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่ากล่อง กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นกล่องปกตินะ ก็คือไม่มีลุ้นเลยอะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นของ Chaos คือกล่องมันหน้าตาเหมือนกันไง มันก็เลยแบบต้องกดเข้าไปดูอะค่ะ ถึงจะรู้ว่าเป็นกล่องไหน เอ้ย มีสีทอง แต่ก็คือไม่ให้อยู่ดี อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ยังเป็นของตัวธรรมดาอยู่นะ อันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบเจ็ด กล่อง เปิดดูกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะได้มาหนึ่งอัน สิบเจ็ด กล่องได้แหวนแค่หนึ่งอันนะทุกคน คือ แล้วก็ไม่ได้อย่างอื่นอีกเลย อันนี้เป็นของบอสตัวที่เจ็ดนะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเปิดต่อ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นของกล่องที่ได้จาก Field Boss ซีซั่นนี้ แล้วก็ รวมๆกับอันเก่าของนุกด้วยนะคะ ไข่สีม่วงตรงกลางที่อยู่ในตะกร้าค่ะ ก็คือเป็นของที่เอาไปใช้ทำอาหาร แล้วเหมือนกลายมาเป็นโมจิหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็กินเวลาตีบอสเตรเลียนะคะ อุ๊ย ได้หนังสือ skill ทุกคน หนังสือ skill เนี้ยหาซื้อไม่ได้หรือเปล่านะ นุกจำไม่ได้อะ แต่ว่าถ้าซื้อก็คือแพงอะ เออ แล้วคือนุกไม่ได้เป็นสายที่แบบซื้ออะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้อะ โอ้ยโชคดีมาก อ่ะ ได้แหวนสองอัน โอเคเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาแหวนนะคะ สี่ดาวเงี้ย ไป craft เอาแหวนที่เป็นพื้นกาแล็กซี่อีกทีหนึ่ง เออ Field Boss ซีซั่นของไต้หวันรอบเนี้ยคือดีมาก อุ้ยรอบนี้ได้หกอันเลย คือเหมือนแบบทำมาเพื่อแจกเลยอะทุกคน นุกว่าคนน่าจะเล่นน้อยลงแล้วแหละ เขาก็เลยเหมือนแจกเอาแจกเอานะคะ มีสีทองขอลุ้นหน่อย ขออันที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็ยังดีอะ มัน มันได้ใช้อยู่แล้วไง แต่แทบไม่ได้เลย เอาได้หนึ่งอันนะคะ อ่ะ ต่อมาอีกร้อยกล่องนะคะ อยากได้สมุด skill อีกสักเล่มนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่านะ ก็คือไม่ได้ หนึ่งร้อยกล่องได้แหวนมาแค่เก้าวงอะทุกคน น้อยมากเลยอะ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออ ถ้าสิบวงก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่แบบ เฮ้ย โคตรน้อยเลย โอเค สรุปนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กล่อง แล้วส่วนใหญ่เป็นกล่องระดับต่ำด้วยนะ เปิดมาได้แหวน สิบเก้า อันนะ ทุกคนคิดว่าเรทมันโอเคอยู่ไหม เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าเปิดแหวนออกมาแล้วจะได้อันที่เป็นพื้นกาแล็กซี่กี่อันนะ เดี๋ยวนุกจะทำในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป